ออเดอร์มาพี่กัญจัดให้ภายใน 10 นาที เพราะวันนี้มีผู้ช่วยมือโปรค่ะ น้องคือหม้อทอดไร้น้ำมันของกาบอค่ะ ใช้นักเก็ตไก่แช่แข็งสำเร็จรูปถุงนี้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่เปิดซอง เปิดหม้อ แล้วก็เทค่ะ หม้อทอดรุ่นนี้จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ ขนาดบรรจุ 4 ลิตรนะคะ ใช้ระบบ 360 องศา ไซโคลนแอร์ค่ะ ทำให้อาหารสุกทั่วถึงกันง่ายๆเลยค่ะ นักเก็ตไก่ที่เพิ่งออกจากช่องฟรีซก็สามารถลงทอดได้ทันทีเลยค่ะ วันนี้พี่กัญทอด 2 ด้านค่ะ ด้านแรกใช้เวลา 5 นาทีค่ะ พอครบ 5 นาทีแล้วกลับด้านสักหน่อยค่ะ ส่วนความร้อนก็จะคงที่ที่ 200 องศาค่ะ ระหว่างที่ทอดอยู่ก็สามารถดึงออกมาดูได้ค่ะ ระบบจะตัดไฟอัตโนมัติเลยค่ะ กลับด้านแล้วพี่กัญใช้อีก 3 นาที แต่ถ้าจะให้เกรียมกว่านี้ก็ใช้ 5 นาทีได้ค่ะ พอครบเวลาแล้วเครื่องก็จะดีดแบบนี้ค่ะ มาดูกันค่ะ นักเก็ตที่ใช้เวลาทอดเพียงแค่ 8 นาที สีสวยสุกหอม กรอบนอกนุ่มใน ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสักหยดค่ะ ดูผิวแห้งกรอบแบบนี้ แต่เนื้อในฉ่ำมากค่ะ เด็กๆชอบชอบ แล้วอย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ พี่กัญจะทยอยเสิร์ฟเมนูอร่อยๆ แบบทำง่ายๆ ไร้น้ำมัน จากหม้อทอดไร้น้ำมันของกาบอมาเสิร์ฟอีกเพียบเลยค่ะ